วิลเลียนโมต้า ราชนาถครับ ไอ้เป็นท่าเรือเจอกับแบงคอกนะครับในบ้านของแบงคอกที่ธรรมศาสตร์รังสิต บล็อกเก้าครับ หกเก้านะ วันเดอร์หลุยครับ มามูดดาอัดดาครับ ก็เป็น คนสวีเดนนะฮะ อาจจะมีแค่ตัวจริงนะครับส่วนสำรองจะประกาศชื่อทั่วไปครับผม บรรยากาศในสนามก็จะเป็นประมาณนี้ครับทีมแบงคอกวันนี้ถือว่าเป็นนัดใหญ่นะครับเจอกับท่าเรือแต่แฟนบอลก็ มากันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้ทำงานด้วย นี่ครับ นี่ครับอุปกรณ์ทีมชาติ กีฬานะครับที่ใช้ซีเกมก็ยังอยู่เลยครับอันนี้น่าจะเป็นกระโดดไกลกระโดดสูงอะไรอย่างเงี้ยครับอุปกรณ์ยังอยู่ยังอยู่เลย ประมาณนี้ฮะก็จะมีคนใส่เสื้อธรรมศาสตร์แมนยูแล้วก็แบงคอกนะครับก็เยอะพอสมควรครับผม ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับอันนี้คนดูแลเรามีแค่สองคนเนี่ยนะฮะ <coughs> โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ